จะหน้าไหนก็เข้ามาเถอะ
นี่ไฟจะไหม้บ้านฉันไหมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมถังดับเพลิงให้นะครับ
แน่ใจใช่ไหมว่ามันจะกินได้จริงๆ
ค่ะ
หืม กลิ่นปลาชัดมาก
หมวยตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นค่ะแม่ หมวยอยากให้กลิ่นปลาตัวเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ หมวยก็เลย
เปล่า ฉันหมายถึงว่ากลิ่นปลามันคาวมาก เธอไม่ได้ล้างด้วยเกลือเหรอ
ต้องล้างด้วยเหรอคะ
อาม แม่ขอถามหน่อยเถอะ ถ้าอามแต่งงานกับหมวยไปแล้วอ่ะ จะไม่ลำบากจริงๆเหรอ เพราะดูเหมือนว่าหมวยทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง
ไม่เป็นไรครับ ถ้าหมวยเขาทำอะไรไม่เป็นจริงๆ เขาก็จ้างแม่บ้านเอาก็ได้เนี่ย หมวยเขาเลยตาย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอามเขาย้ายไปอยู่กับหมวยแล้ว อามจะไม่ลำบากแน่นอน
นี่เธอจะใช้เงินแก้ปัญหาอย่างเดียวเลยเหรอ แล้วถ้าวันหนึ่งเงินเธอหมดขึ้นมาจะทำยังไง
ได้ค่ะ เดี๋ยวหมวยจะพยายามต่อนะคะ
วันนี้มีสติหน่อยนะ ถึงแม่อามจะดูดุ แต่จริงๆเขาใจดีมาก
อืม แต่อาร์มไม่ต้องเครียดเรื่องนี้นะ หมวยกลัวอาร์มจะไม่มีสมาธิตอนทำงานอ่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ไลน์มานะ อามไปทำงานก่อน
ได้เลย ถึงที่ทำงานแล้วไลน์มาบอกด้วยนะ
พร้อมหรือยัง
หมวยพร้อมจะทำเมนูเด็ดให้แม่กินแล้วค่ะ
นี่เธอทำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ หมวยฝึกกับแม่บ้านมาทั้งคืนเลยนะคะ ถึงแม้ว่า สีมันจะเขียวไปหน่อยก็เถอะ
เขียวไปหน่อยเหรอ นี่มันเขียวอีต่างหาก
จริงๆ หมวยทำตามสูตรเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่า สีมันยังไม่ได้ หมวยก็เลยใส่สีผสมอาหารลงไปหน่อย เพื่อให้มันออกมาพอดีค่ะ
พอดีอะไรล่ะ แค่สีก็ไม่ผ่านแล้ว
สีอาจจะดูไม่น่ากิน แต่หมวยว่ารสชาติต้องอร่อยแน่นอนค่ะ
ฮะ น้ำตาลปี๊บยังไม่ละลายเลยเธอเอามาเสิร์ฟได้ยังไง
ตอนที่หมวยชิมแล้วมันยังไม่หวานสมชื่อเท่าไหร่ หมวยก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตอนท้ายอะค่ะ
การที่เธอจะมาเป็นสะใภ้ของฉันเธอต้องมีความพยายามกว่านี้นะ
ขอโทษค่ะแม่ หมวยเห็นว่ามันน่าสนใจดี แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางของหมวยเลยค่ะ
งั้นก็แสดงว่าเธอมีเมนูที่ถนัดเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้งไปทำเมนูที่เธอถนัดมา
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวหมวยจะไปทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่เธอเข้าครัวตั้งครึ่งชั่วโมงได้มาแค่นี้นะ
คือ หมวยใช้เวลาเปิดปลากระป๋องไปก็ยี่สิบนาทีแล้วอะค่ะ
ฉันว่าเธอไม่ต้องฝึกอะไรเพิ่มแล้วแหละเธอไม่เหมาะกับการทำอาหารเอาซะเลยเอาเวลาที่เหลือไปล้างจานดีกว่าไป
แล้วฉันต้องเริ่มจากตรงไหนเนี่ย ปกติก็ไม่ได้ล้างจานเองด้วย เล็บก็เพิ่งไปทำมาอีก
นี่เธอยังล้างไม่เสร็จอีกเหรอ นี่เธอทำอะไรกับฟองน้ำล้างจานฉันเนี่ย
คือหมวยเพิ่งทำเล็บมาค่ะแม่ หมวยไม่อยากให้เล็บหมวยเสีย
โอ้ย
อย่าน้อยใจไปเลยนะหมวย หมวยอาจจะไม่เก่งเรื่องทำอาหารเดี๋ยววันนี้แม่ก็ให้ทำอย่างอื่นแหละ
แล้วถ้าหมวยทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะ
อามเชื่อในตัวหมวยนะว่ามันต้องมีสักอย่างแหละที่หมวยทำได้
จะหวานกันอีกนานไหมเดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก
งั้นเดี๋ยวอามไปทำงานก่อนนะ
ถึงที่ทำงานแล้วไลน์มาบอกด้วยนะ
งั้นอามไปก่อนนะครับแม่
ส่วนเธอก็มาทำงานบ้านได้แล้วฉันมีหลายอย่างให้เธอทำ
ค่ะ โอ้ย ปวดหลังอ่ะ นี่แม่บ้านฉันทำงานแบบนี้ไปได้ไงเนี่ย โอ้ เรือรดน้ำต้นไม้อีกนี่ว่ะ พอจะมีอะไรทุ่นแรงได้บ้างวะเนี่ย
นี่เธอจะขี้เกียจอะไรขนาดนั้นนะฮะ
คือ หมวยทำงานบ้านมาทั้งวันแล้วอะค่ะหมวยไม่ไหวจริงๆค่ะแม่
ฉันจะพยายามเข้าใจเธอละกันแต่เรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรเหรอคะ
เธอเห็นสิ่งที่อยู่ในมือฉันไหมล่ะ
ก็ เสื้อสีชมพูที่หมวยซักไปไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ แต่ก่อนหน้านี้มันคือเสื้อสีขาว ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเธอซักแบบไม่แยกผ้าสีไง
เอ้า ต้องแยกด้วยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิไหนเธอบอกซักผ้าเป็นไงนี่ขนาดใช้เครื่องซักผ้าเธอยังพลาดอีกเหรอ
ก็หมวยเคยอ่านเจอนี่คะว่าถ้าซักผ้าครั้งละหลายๆตัวจะประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดไฟได้มากขึ้น
แล้วเธอไม่เคยอ่านหรือไงว่าผ้าสีกับผ้าขาวมันต้องแยกกันซัก
สงสัยหมวยน่าจะยังอ่านไม่ถึงมั้งคะ ขอโทษค่ะ
ฉันละเหนื่อยกับเธอจริงๆอาหารก็ทำไม่ได้กวาดบ้านก็ไม่สะอาดถูพื้นก็เฉอะแฉะไปหมด ผ้าก็ซักรวมกันรดน้ำต้นไม้อย่าเอาเก้าอี้มานั่งรดอีก คิดดีแล้วใช่ไหมที่จะเอาหมวยมาเป็นเมียน่ะอาม
แม่ครับ แต่หมวยเขาทำสุดความสามารถแล้วนะ แม่ลองให้โอกาสหมวยอีกสักรอบได้ไหม
ให้โอกาสเหรอ ถ้าแม่ให้โอกาสหมวยเรื่อยๆมีหวังเสื้อขาวทุกตัวในบ้านหลังนี้กลายเป็นเสื้อสีหมดแน่ๆเลย งั้นเอางี้แม่จะไม่ยุ่งแกก็สอนหมวยเองละกัน แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ก็อย่าหวังเรื่องแต่งงานเลย
ได้ครับแม่ เนี่ยทำแบบนี้ให้มันหมาดก่อนแล้วค่อยไปถูพื้นนะมันจะได้ไม่แฉะ ก่อนเราจะซักอ่ะเราก็ต้องมาแยกผ้าด้วยผ้าสีกับผ้าขาว นี่ เทสูงน้ำมันก็กระเด็นหมด
เป็นไงบ้างคะแม่ หมวยทำดีขึ้นไหมคะ
เครื่องแกงเนี่ยเธอทำเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มันเผ็ดไปนะ แถมกลิ่นก็ยังจางไปหน่อย แต่ฉันก็ขอชื่นชมเธอนะ ที่พัฒนามาได้ไกลถึงขนาดนี้ ส่วนงานบ้านอื่นๆ เธอก็ทำเป็นหมดแล้ว แบบนี้ฉันค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย
ที่แม่พูดแบบนี้ก็หมายความว่า พวกเราสองคนแต่งงานกันได้แล้วใช่ไหมครับ
อืม ก็ตามนั่นแหละ
หมวยต้องขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ผ่านมาที่แม่ให้โอกาสหมวย หมวยจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
จริงๆ แล้ว ฉันก็ไม่ได้คาดหวังให้เธอเลิศเลอ perfect อะไรนักหนาหรอก แต่เรื่องแบบนี้ผู้หญิงอย่างเราควรต้องทำเป็น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันชื่นชมในตัวเธอมาก คือเธอมีความพยายามสูง ซึ่งวันนี้เธอทำสำเร็จแล้ว
ส่วนหนึ่งหมวยก็ต้องขอบคุณอาร์มด้วยค่ะ ถ้าไม่มีอาร์มช่วย หมวยก็คงยอมแพ้ไปแล้ว
ชีวิตคู่น่ะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องงานบ้านหรอกนะ มันยังมีอีกหลายอย่างเยอะแยะเลย แต่ที่สำคัญลูกสองคนต้องช่วยประคับประคองกันไป ผิดนิดผิดหน่อยก็ให้อภัยกัน เข้าใจไหม
ครับแม่ ชงนมเสร็จหรือยังอะหมวย
เสร็จแล้ว อาร์มอ่ะ เตรียมผ้าอ้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ทีนี้ก็ แม่ครับผมขอลูกไปเปลี่ยนผ้าอ้อมกับป้อนนมก่อนได้ไหม
อืม เดี๋ยวก่อนสิ ไม่เห็นหรือไงว่าแม่กำลังเล่นกับหลานอยู่เนี่ย
ตั้งแต่แม่มาแม่ก็หยอกหลานไม่หยุดเลยพักบ้างเถอะ
เอ้า ก็แม่คิดถึงหลานเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเจอกันแค่วันสองวันเอง
เดี๋ยวหมวยกับอามขอเวลาแป๊บนึงจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าพวกเราทำอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวหมวยให้แม่เล่นกับหลานยาวๆเลย
พูดจริงนะ
แน่นอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวย่าให้พ่อแม่เราพาไปอาบน้ำป้อนนมให้เสร็จก่อนนะ แล้วเราค่อยมาเล่นกันต่อ นะ
แหมพูดกับหลานแล้วพูดดีจังทีพูดกับลูกนะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
จะทำอะไรก็รีบทำ เดี๋ยวฉันก็ไม่ให้หรอก
รีบไปทำอะไรให้เสร็จเถอะอาม
ครับ
อืม หัดเชื่อฟังเมียแกซะบ้าง ชีวิตจะได้เจริญเจริญ เนาะหลานเนาะ